ความงดงามของมรดกทางวิถีชีวิตชุมชน ผ่านการสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นจวบจนปัจจุบันสมัย ซึ่งถูกรวบรวมไว้ ณอาคารที่ถือได้ว่าเป็นแหล่งความรู้ของมรดกทางประวัติศาสตร์ในยุครัตนโกสินทร์ และอีกหนึ่งห้องจัดแสดงที่มีความน่าสนใจเกี่ยวกับวิถีชีวิตก็คือ ห้องเรืองรุ่งวิถีไทยนั่นเองครับ โดยภายในห้อง ได้นำเสนอวิถีความเป็นอยู่ของคนไทยตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์จนถึงปัจจุบัน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการคงอยู่และแปรเปลี่ยนในการดำเนินชีวิตของคนไทยได้อย่างแท้จริงครับ
และเหตุใดถึงชอบห้องนี้และอยากจะแนะนำรายการเราครับ
ก็ห้องเนี้ยค่ะก็คือเมื่อกี้เราเข้าไปในวังมาแล้วใช่ไหมคะวันนี้เรามากันที่นอกวังบ้าง
อืม ครับ
ก็คือเราได้มาศึกษาวิถีชีวิตของผู้คนโดยเฉพาะคนไทยที่จะมีความผูกพันกับสายน้ำแล้วก็เกี่ยวกับศาสนาค่ะ
ครับ
ค่ะ
นั่นหมายความว่าวิถีของคนไทยส่วนใหญ่จะผูกพันกับสายน้ำ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ศาสนาครับมันเลยสะท้อนออกมาเป็นวิถียังไงครับ
ใช่ค่ะ เป็นวิถีสะท้อนออกมาในวิถีของรูปแบบการใช้ชีวิตการดำรงชีวิตการนั่งล้อมวงทานข้าวหรือว่าแม้กระทั่งประเพณีเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนเราอะค่ะอันนี้จะเป็นการจำลองการพายเรือของผู้คนที่อยู่ริมคลองริมสายน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองเล่นได้นะคะ
ครับ แล้วครับอ๋อ
ค่ะ ก็จะให้เลือกเป็นภาษาค่ะมีภาษาไทยแล้วก็ลอง
อ๋อภาษาไทยสิครับ
ค่ะภาษาไทยแล้วก็ เนี่ยค่ะ
อ๋อ
ก็คือจะให้ความรู้สึกเหมือนแบบเราได้พายเรือจริงๆอะค่ะจะได้เห็นเกี่ยวกับพวกการใช้ชีวิตของผู้คนในสมัยก่อนที่แบบเขายังพายเรืออยู่ในตามคลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบยังไปมาหาสู่กันแล้วยังได้เห็นถึงความผูกพันระหว่างชาวบ้านกับชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อ๋อเพราะคนรุ่นใหม่อาจจะนึกภาพไม่ออกเขาบอกว่า
ใช่
สยามประเทศของเรากรุงเทพของเราเนี่ยเป็นประเทศที่มีคลองมากสุดแห่งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นั่นหมายความว่าเราไม่มีถนนเราเดินทางกันด้วย
เดิมเลยก็ยังไม่มีถนนค่ะ
คลองด้วยเรือ
คลองด้วยเรือค่ะ
ครับบางทีอาจจะไม่เห็นภาพแล้วนี่คือภาพจริงๆครับอ๋อหลังจากเรือแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วนี่ก็ภาพจริงๆค่ะ ก็ ค่อนเข้ามาในช่วงประมาณรัชกาลที่4ที่เริ่มมีการตัดถนนนะคะก็จะเป็นการขี่ม้าเพราะว่าช่วงประมาณรัชกาลที่3ที่4ช่วงที่รัชกาลที่5เนี่ยค่ะจะมีชาวต่างชาติเข้ามาอยู่เยอะค่ะ
ครับ ครับ
ก็จะจำลองเหมือนเป็นการขี่ม้าก็คือจะใช้วิธีการเหมือนแบบการควบม้าค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ เป็นการขี่ม้าก็คือจะเริ่มเห็นความเจริญขึ้นมามากขึ้นมีถนนหนทางมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อ๋อผมจะนึกภาพไม่ออกถนนสมัยก่อนเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่ ใช่ค่ะพอหลังจากเนี้ยพอมีถนนปุ๊บก็จะกลายมาเป็นใกล้เคียงกับยุคปัจจุบันที่สุดเลยก็คือการขับขี่รถยนต์นะคะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วที่นี่ก็มีพวงมาลัยให้ด้วย
สมัย มีพวงมาลัยให้ด้วยแบบสมัยก่อนเลยค่ะ
ฮะ ฮะ
ค่ะ
เป็นไงครับอันนี้พอมีรถยนต์แล้ว
พอมีรถยนต์แล้วก็คือจากที่เริ่มพอเป็นม้าปุ๊บก็เริ่มเป็นเครื่องยนต์ขึ้นมาค่ะก็จะเริ่มมีการกำเนิดของพวกห้างร้านมีการกำเนิดของ เรียกว่าไงเป็นสถาปัตยกรรมของรูปแบบใกล้เคียงกับตะวันตกมากขึ้น
ครับ
ก็คือความเจริญเข้ามาในช่วงนี้เนี่ยแหละค่ะก็คือเราสามารถขับรถเล่นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องราวประวัติศาสตร์ที่สามารถทำจินตนาการของเราเนี่ยให้เป็นภาพที่ชัดเจนและยังใส่วิธีการเล่นที่แบบว่าเป็นเชิงให้มันสนุกยิ่งขึ้นเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ มันก็เลยเหมือนกับแบบเรามีอะไรให้เล่นแล้วเราได้ ซึมซับแล้วก็ได้ศึกษาเรื่องพวกนี้ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขออีกสักห้องหนึ่งน้องอุ๋ยจะพาเราไปที่ไหนครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูห้องเรืองรุ่งวิถีไทยนะคะก็ห้องนี้ก็จะเป็นจำลองภาพเรือนไทยสมัยก่อนขึ้นมาค่ะแล้วก็จะสะท้อนเรื่องของประเพณีการเกี่ยวกับพวกการดำเนินชีวิตของผู้คนในสมัยก่อนนะคะ
ครับ และเหตุผลใดน้องอุ๋ยถึงชอบห้องนี้ครับ
ค่ะห้องนี้ก็คือมันจะสะท้อนถึง วิถีชีวิตของคนไทยในอดีตได้ออกมาได้ดีที่สุดอะค่ะก็คือคนไทยสมัยก่อนเนี่ยเราจะอยู่กันแบบเป็นเรือนแบบนี้แล้วก็จะมี
ครับ
มีท่าน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะห้องนี้มีชื่อว่าห้องเรืองรุ่งวิถีไทยค่ะ
เรืองรุ่งวิถีไทย
ค่ะตรงเนี้ยคือจะรวบคือพวกเรือนพวกเนี้ยจะรวบรวมมาถึง การใช้ชีวิตของผู้คนในสมัยก่อนได้ดีที่สุดเลยค่ะ
ครับอ๋อก็จะมีการเกิด
เกิด
มีบวช
มีบวชแต่งงาน
มีแต่งงาน
ค่ะ
แล้วก็มีการตาย
การตาย
โอ้บวชนี่ถือเป็นหนึ่งในสี่ของสิ่งที่ควรจะทำเลยครับ
ถึงเป็นหนึ่งในสี่ ควรจะทำโดยเฉพาะอย่างยิ่งชีวิตของลูกผู้ชายค่ะที่ทุกคนเมื่อครบอายุ
ครับ
20 ปีบริบูรณ์เนี่ยก็จะมีการบวชเพื่อทดทุนทดแทนคุณของบิดามารดาค่ะ
ครับจากนี้แล้วมีอะไรตื่นเต้นอีกไหมครับสำหรับเผื่อว่าคนจะได้เข้ามาชมได้
ก็ นอกจาก ก็นอกจากห้องนี้ค่ะก็จะมีการไปนั่งเรือสมัยเนี้ยก็จะไม่ค่อยมีแล้วกับ วัยรุ่นหรือว่าคนรุ่นใหม่ที่ไม่เคยได้นั่งเรือแต่ว่าที่เนี้ยก็มีการได้นั่งเรือเหมือนกันนะคะ
ครับ ครับ
ก็ข้างในก็จะเป็นการจำลองการนั่งเรือแล้วก็มีสะท้อนออกมาเป็นภาพวิถีชีวิตของการใช้ชีวิตของผู้คนริมสายน้ำอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวพาน้าไปนั่งเรือหน่อยนะครับ
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับ อ๋อนี่คือคลองสมัยก่อน
ใช่ค่ะเป็นเส้นกลางเนี่ยจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะแล้วก็จะมีเป็นคลอง
ครับ
วิถีแห่งการดำรงชีวิตของคนไทยส่วนใหญ่ในอดีต
แตกออกมา
โอ้
เป็นเรือที่ล้ำมาก
อ๋อเหมือนเราอยู่กลางน้ำ
เหมือนเราอยู่กลางสายน้ำเลยค่ะ
ครับ
ก็จะมีห้องนี้ก็จะมีเพลงเป็นเพลงฉ่อยอะค่ะให้ฟังค่ะ
ครับ
ซึ่งก็จะมีคุณตาคุณยายสองท่านเนี้ยค่ะที่จะคอยบอกว่าวิธีการนั่งเรือที่ดีเป็นอย่างไรค่ะ
อ๋อ อุ้ย นอกจากเอียงได้แล้วยังไปข้างหน้าได้ด้วย
เล่นได้ด้วย เล่นได้ด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของเรือนแพในอดีต
อ๋อ
ก็คือเรือแบบนี้ถ้าน้ำท่วมมาก็ไม่ต้องกลัวค่ะ
ครับ
ค่ะ ค่ะก็อันนี้ก็จะเรานั่งเรือกันมาแล้วอันนี้ค่ะก็จะเป็นรถรางค่ะ
ครับ เป็นเรือสะเทินน้ำสะเทินบก
ไม่ใช่
แปลงร่างเป็นรถรางให้ด้วย
แปลงร่างเป็นรถรางแล้วค่ะ
อ๋อ
ใหม่อย่างชัดเจน
พอแปลงร่างมาแล้วก็สมัยนี้ก็จะเป็นรถรางแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อนี่คือสมัยก่อนแล้ว
นี่เราอยู่ที่ถนนอะไรหรือเจ้าคะคุณพี่
ใช่ค่ะ
อีฉันเพิ่งมาจากบ้านนอก ไม่เคยเห็นถนนรอนแคมอะไรใหญ่โตถึงเพียงนี้ ถนนใหม่จ้ะ หลวงเขาเรียกถนนเจริญกรุง
เออ
ในหลวงแผ่นดินที่สี่ท่านโปรดให้สร้าง
สถาปัตยกรรมที่สำคัญยิ่งของเกาะรัตนโกสินทร์ที่ถูกนำเสนอบนจุดสุดยอดของอาคารแห่งนี้ กับทัศนียภาพอันกว้างไกลที่พร้อมถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้เห็นถึงความงดงาม รวมไปถึงความภาคภูมิใจของการส่งต่อเรื่องราวให้กับคนไทยได้รับรู้ช่วงหน้าครับ